ก็อย่าลืมไปสุ่มกาชาทำเคสกันครับ เฮ้ย และห้าดาวมา ยังไง มาเริ่มการล่าเถอะ โอเคครับผม หลังจากเซิร์ฟเวอร์ของทางด้าน Summoners War เนี่ย อัปเดตมาได้สักพักเนาะ ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคนะผมก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอลิ้นพันกันตั้งแต่ต้นคลิปเลย นี่ก็อยู่กับผมอีกแล้วให้เจมนะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะที่เข้ามาของทางด้านอ่าในอีเวนต์วันที่ ยี่สิบสาม นี้เนาะ โอเคครับ เราก็จะพาไปชมกิจกรรมแรกกันเลยนะครับผม กิจกรรมแรกนะครับ summon เวทมนต์จัดเต็มนะครับ พูดถึงเรื่องกาชาแล้วก็ตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ย การสุ่มเนี่ยก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะ ถ้าเราสุ่มนะจำนวนครั้งนะตามแบบว่าเอ่อ summon ที่มันกำหนดไว้จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เราก็จะได้เป็นคำคัมภีร์ในตำนานนะครับ ก็จะจำกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งเนาะ อันนี้คือจะเป็นกิจกรรมแรกนะ ส่วนกิจกรรมของทางด้านเปลือกหอยเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมที่สองกันดีกว่านะ กิจกรรมที่สองนะครับก็เกี่ยวกับพวกกิลด์นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นการจู่โจมกิลด์ที่ผมได้พูดไปในคลิปก่อนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเป็นดันกิลด์นะ ส่วนของต่างๆเนี่ยที่ได้นะครับ เราแบบว่าลงแล้วเราได้อะไรบ้าง เราก็จะได้เป็นชิ้นส่วนของเจ้ามนตาฮาร์ปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นของพวกกล่อง rune ต่างๆ ว่าไม่ว่าจะเป็นเงินหรือทรัพยากรอย่างเช่นกล่องสุ่มคัมภีร์นั่นเองนะครับ นอกจากลงไอ้ส่วนพวกเนี้ยแล้วเราจะได้อะไรอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะฮะ และของที่ได้นะครับ ถ้าเราเข้าร่วมจำนวนแบบว่าครบ สิบ ครั้งเนี่ย ก็จะได้เป็นหินสลักวายุนะ พวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เราไว้ใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเศษอ่าเศษ rune เวทมนต์พวกต่างๆนะครับ พวกหินอัปเกรด rune อันนี้ก็จะเป็นของปัจจัยสำคัญในการทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองนะ และต่อมาครับ อันนี้ผมจะขอพูดต่อกันแล้วกันนะครับ จะเป็นค้นหา dungeon ลับ อันนี้นะครับก็จะเป็นของทางด้านรวบรวมรวบรวมพลังงานลับจาก quest เล่นซ้ำนั่นเองเนาะเพื่อน แล้วก็จะหา dungeon นะครับ อันนี้คือเป็นการเล่น quest ซ้ำนะ มันก็จะมีอ่าสัตว์ประหลาดใน dungeon ลับนะครับ ให้เราแบบว่าได้ไปเคลียร์นะฮะ พอเราเคลียร์ครบเนี่ย สิบ ครั้งใช่ไหมเพื่อนๆ อ่ะ ก็จะได้ของตามนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะ ก็จะเป็นคัมภีร์ตำนานอีกแล้วนะครับ แล้วที่เหลือน่ะก็จะเป็นพวกกำจัด monster นะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็ทีนี้น่ะจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีก ต่อมาครับจะเป็นคำขอกิลด์นะครับ คำขอกิลด์เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าทำภารกิจกิลด์เนาะ รับมาเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วเราก็ทำไปเลย พอทำเสร็จนะครับ ครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย คือของดีมากจะได้เป็น Devil Mon นะครับ อันเนี้ยคือจะเป็นปัจจัยหลักที่หลายๆคนอ่ะน่าจะอยากได้นะ เพราะว่าเอาไปอัพตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อน ก็ขายตัวละครไอ้พวกต่างๆมาใช่ไหม แต่แบบว่าวัตถุดิบในการอัพอ่ะมันหายาก ไอ้ตัวละครเนี่ย ไอ้ Devil Mon เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเยลลี่เนี่ย ก็จะไปอัพเรื่องของชั้น skill ได้นะครับ มันขายรู้สึกว่าน่าจะตัวละพันเลยนะเพื่อน เออ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่หนึ่งทรัพยากรที่ดี อ่ะ ที่ดีนะ ต่อมาครับจะเป็น Roulette Arena สุดเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่น Arena อ่า Arena นะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นท้าดวลหรือว่าเป็นดวลเดือดเนาะ ดวลเดือดน่ะก็คืออะไร ก็คือจะเป็น Arena อาร์ ที เอ นะครับ หรือว่าเป็น Real Time Arena เองเนาะ ก็จะเปิดแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ในการเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นการจำกัดเวลาในการเล่นนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะพาไปชมแล้วกัน นี่นะครับ Arena น่ะจะมีแบบสองรูปแบบใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นดวลเดือดนะครับ ก็จะเปิดในตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ เวลากำหนด แล้วเราเนี่ยจะได้แต้มตาดวลเดือดมาด้วยนะครับ ส่วนของต่างๆเนี่ยก็จะเอาไปแลกในของทางด้านในนี้ได้ครับ ร้านค้า Arena นะ ร้านค้า Arena ดวลเดือดเนี่ยก็จะเป็นมี Devil Mon ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็จะขายอยู่ที่ห้าร้อย แล้วก็ Devil Mon สี่ดาวเนี่ยจะขายอยู่ที่ห้าสิบ แล้วก็คัมภีร์แสงสว่างและมืดเนี่ยก็ขายเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นใครที่แบบสุ่มตู้แสงมืดอะ เออ แบบไปเยอะแล้วก็อยากได้ก็มาจัดได้ฮะ เป็นทรัพยากรนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะทำยังไงได้นะ นี่นะ สุ่มไปนะ ใช้ห้าแต้มในการสุ่มนะครับ โห อย่างล็อก ได้เงิน ต่อมา อื้อหือ ล็อกอีกแล้ว ถ้าได้คัมภีร์เนี่ยคือคุ้มมากๆเลยนะเพื่อน โห ได้นี่แหละฮะ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตู้กาชาใหม่ที่เข้ามานะครับ จริงๆจะว่าสุดท้ายก็ไม่ใช่ จะมีการอัปเดตใหม่ที่เข้ามาอีกรอบนึงนะครับ ก็คือจะเป็นพวกของขายเนาะ ของขายเนี่ยก็จะมีแพ็คต่างๆมากมายครับ รวมถึง skin ด้วย skin เนี่ยก็จะเป็นของทางด้าน เอ่อ เซตไม้ผลิกเนาะ แล้วก็จะเป็นชุดแปลงร่างของราชินีน้ำแข็งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ค่อนข้างสวยนะ ใครที่แบบว่าเป็นสายชอบสะสมไอ้พวก monster เนี่ยก็มาจัดได้ครับ ส่วนของทางด้านตัวละครหลักเราเนี่ยก็มีชุดเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ อ่า ชุดประมาณนี้เลย โอเคนะครับ การอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้นะครับ กิจกรรม อ่ะ แล้วก็มีอีก อีกกิจกรรมหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะครับ ที่ยังไม่อัปเดตเข้ามา จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับของทางด้านอันนี้ครับ เป็นกิจกรรม อ่า มหกรรมระเบิดโกหกนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของต่างๆนะครับ เวลาเราเคลียร์เนี่ย เราก็จะได้ของตามนี้ด้วยเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ภารกิจ รางวัลภารกิจนะครับ แล้วก็รางวัลที่ได้รับนะ อ่ะ มันก็มีโอกาสได้พวกคัมภีร์ในตำนาน แล้วก็เดวิลมอนสี่ดาวด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมก็ขึ้นภาพให้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วเนาะ อันนี้น่าจะอัปเดตตอนเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะ หลังจากที่ผมลงคลิปลงไปนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสุดท้ายแล้วครับเพื่อน ก็คือจะเป็นอะไร จะเป็นอันนี้ รอยแยกครับ ไม่ใช่รอยแยก จู่โจม เออ ก็จะเป็นเมทัลนะเพื่อน ชั้นยอดปราสาทเงาขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจเหมือนของจะคล้ายๆกับคุกใส่หมอกอ่ะเพื่อน เหมือนแพะสองตัวเนาะ ก็จะเป็น drop ของทางด้านที่มันติดดาวด้วยนะครับ ดาวม่วงนะ เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ และขอทิ้งท้ายไปด้วยการสุ่มกาชาแล้วกัน ผมเนี่ยมี ห้า ดาว หนึ่งอันนะครับดองไว้เนาะ ก็เปิดไปแล้ว สอง ชิ้น เหลือชิ้นหนึ่ง ก็มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ เปิดไปฮะ เดี๋ยวขอเปิด สี่ถึงห้า ดาวก่อน ปิดท้ายไปนะครับ กาชานะ จะมีหรือเปล่า ห้า ดาว อื้อหือ สี่ ดาว ข้ามไปเลย นักรบพูดนะฮะ ก็อย่าลืมไปสุ่มกาชาทำเคสกันครับ เฮ้ย และ ห้า ดาวมา ยังไง มาเริ่มการล่าเถอะ แวมไพร์เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย แวมไพร์มืด ฮะ ผมได้ตัวละครใหม่ ธาตุมืด เพื่อนๆ โอ้ my god อะไรวะ โอ้โห เดี๋ยว ผมไม่ตั้งตัวเลยนะครับ ได้ตัวละครใหม่มานะเพื่อนๆ เป็นแวมไพร์มืดนะครับ ตัวละครเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวผมให้ดูนะ จะมีตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ย กี่ตัววะ ขอดูไปหนึ่งตื่นเต้นมาก <laughs> อยู่ๆก็ได้มืดมาเฉย มันอยู่ในไหนนะ monster ปะ นี่ครับ นักล่าแวมไพร์นะ ก็จะมีธาตุมืด ธาตุแสง ธาตุพืช แล้วก็ธาตุน้ำที่ผมได้รีวิวไปครับ และผมกลับได้ธาตุมืด เฮ้ย เป็นไปได้ ตั๋วดองนะ อ่ะ แล้วต่อมาครับ จะขอปิดท้ายด้วยนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ก็ <laughs> น่าจะได้ไฮไลท์แล้วนะ เออ คือแบบ มันสุดมาก ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ อ่ะ แล้วบอลสุดท้ายครับ อันนี้เป็น ห้า ดาวชัวร์ๆครับเพื่อนๆ ยังไง
I'll accept your challenge. Trust me, I won't lose.
อ้อเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ท่าหนึ่งผมจำไม่ได้ มันเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไนท์ ไนท์ไหม น่าจะไนท์นะครับ ไนท์ลม อ่า ประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คุ้มแล้ว เราได้ ขอลองเอามาลงหน่อยละกันนะครับ ไหนดูซิ ว่ามันจะเท่ขนาดไหน นี่ครับเพื่อนๆ มาแล้ว แวมไพร์ครับ อ่า เดี๋ยวขอดูร่าง awake หน่อย มีร่าง awake ไหม ยังไม่มีนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าจะอัปเดตหมดแล้วแหละ แล้วก็ของอันนี้เป็นของรางวัลที่แบบ อ่า ปิดเซิร์ฟเนาะ น่าจะใช่นะ เออ แล้วก็อัปเดตต่างๆนะครับ น่าจะหมดแล้วจริงๆนะกิจกรรม ถ้าตกหล่นผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ